สวัสดีครับ พวกผมบ่าวสกลคนสว่างตอนนี้อยู่ที่บ้านนาดอกไม้พี่น้องนะครับมาหาหน้านะครับซื้อยางมาเปลี่ยนรถอีแตนที่เก่านะครับ <laughs> เดี๋ยวพาเบิ่งยางเปลี่ยนรถอีแตน นะครับ ข้างหน้ามันหล่นแหละพี่น้องอันนี้ก็ ยางมือสองนะครับผมอ่ามิชลินนะครับขอบสิบสามห้าร้อยบาทนะครับมาเปลี่ยนรถอีแตนนะครับนี่รถมาหากินนะครับ มันล้นแล้วล้นแล้วพี่น้องนี่ ยางมันล้นแล้วนะครับล้นแล้วอ่าตอนนี้มันมันเดินว่าบ้านอย่างที่เปลี่ยนชื่อใหม่เหรอ บ้านนาอย่าง บ่แม่นบ้านนาดอกไม้เนาะชื่อบ้านอย่างนั้น
บ้าน ห้วยไร่
บ้านห้วยไร่พัฒนาครับผมอ๋อเราเบิ่งมะม่วงพี่น้อง
น้องไร่เออน้องไร่พัฒนา
มะม่วงอันนี้ มะม่วงเขียวใหญ่ท่าน มักใหญ่ดี
ปูนต้น มันมีบ่หลายมากหรอก
เดี๋ยว ไปพายเบิ่ง
มีต้นก็มี ต้นน้อยก็มี
บ่
ย่อยยำอย่างต้น
บักแตงบักแตงกับปลูกเอง เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง นี่ครับบักแตงปลอดสารพิษ นะครับ ครับน้าเต้ยกับมาอยู่นะนะครับ
สี
อยู่ข้างใต้พุ่นแล้ววะติ
เออเนี่ยเดียวเห็นนี่
บ่ อ่าสีเบิ่งบักแตงนี่ต้นบักม่วง นะครับบักม่วงเขียวใหญ่
ที่เบิดแล้วต่อย
แม่นบ่ นี่เด้ มันใส่ถุงไว้อันนี้หมากมันยังน้อยอยู่ดินี่พี่น้อง ถ้าหมากใหญ่มันจิ ผู้หมากใหญ่เพิ่นห่อถุงไว้ เหลือหลายมากอยู่นะครับอันนี้ก็เป็น สวนปาล์มนะครับสวนปาล์ม นะครับเต้ยเพิ่งก็มาอยู่อยู่นี่นะครับบ้านห้วยไร่นะครับ บ้านห้วยไร่ อันนี้เพิ่งกำลังขี้คุด คลองใส่ไก่ว่าท่านนะครับคลองใส่ไก่มันแนวเอาบักจกขุดเองนะครับบ่มีเวลาเพิ่นว่านะครับนี่ บ่มีเวลา อ่ะเดี๋ยวพาเบิ่งอันนี้ก็สวนปาล์ม นะครับสวนปาล์ม บ่ได้ออกมาโดนแหละครับมาตั้งแต่พุ่นนะครับบ่ได้มีเวลาออกมานะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวน สวนบักแตงเพิ่นปลูกบักแตงนะครับปลูกบักแตงเนี่ย แล้วก็ ข้อไก่เนาะเป็นเห็ดนะครับมาเห็ดเปลี่ยนแล้วนะครับ ที่แรกบ่เปลี่ยนนะครับ พอมีคนอยู่กับเปลี่ยนในทีแล้วครับ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้อยู่นี่เพิ่นก็ยังใช้ เป็นน้ำบาดาลนะครับเจ้าน้ำบาดาลนี่ใช้ใช้ร่วมกันครับ ตาเพิ่นนะครับเพราะว่า จ้างเขามาเจาะสามเจ้านะครับมันบ่ใหญ่นะครับมันมันบ่ออกนะครับน้ำบ่ออกนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งสวนมักแตงเพิ่นกัน นะครับทางใต้ สวนปาล์ม มันที่กันโพดครับปาล์มก็ได้นะครับ ปาล์มมันที่กันโพด หลายปัจจัยมันบ่มี เงินซื้ออันปุ๋ยมาใส่มันก็เลย บ่อันนั้นปานใดอันนี้ก็เป็นเตาถ่านนะครับผม อ่าอยู่นี่จะเป็น ทำธุรกิจมืดนะครับอ่าก็คือเผาถ่านน้ำนะครับ ทางไปแฮนเปลี่ยนน้ำนะครับ นี่เผาถ่านนะครับมุงหลังคาให้อย่างดี เห็ดว่างนอนอย่างดีอ๋อนี่เดี๋ยวส่วนหมักแตงเพิ่นนะครับเห็นละแต่ว่าพาไปเบิ่งอีกก่อน อ่านี่เตาถ่าน โอ้ธุรกิจมืดดีพี่น้องมืดดื้อเลยนี่ อ่ามืดก็คือเลย นี่ก็จะเป็นแนว ฉีดยา นะครับนี่สวนมักแตงเพิ่นนะครับโอ้เพิ่นมาเบิกตะกอนมาบ่ยังบ่ปานนี้นะครับบัดนี้มาบัดนี้โอ้ย นี่ครับสวนมักแตงนะครับ นี่ บ่าวแตงเพิ่นนะครับบ้านเฮาสิปลูกแบบนี้แหละนะครับบ้านเฮานี่ นะครับ แตง ได้ยินว่าเพิ่นยอดอีกแล้วนะครับตอนนี้ยอดอีกแล้วนะครับ โอ้บ่ได้มาดนเปลี่ยนแปลงไปดนหลายอย่างอยู่ครับ นี่ครับสวนมักแตงนะครับ ก่อนหน้านี้หน้าหน้าเพิ่นนะครับ หน้าเพิ่นก็บวชนะครับบวชได้ หลายปีอยู่นะครับ บวชได้หลายปีอยู่บ่แม่นเกือบ เกือบสิบอยู่บ่แต่บ่ได้ถามเพิ่นนะครับ อ่านะครับนี่ แตงนะครับ ปลูกโอ้งามงามงามเพิ่นปลูกนะครับ นี่นะครับ ปลูกเครือมันก็ต้องพันขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ครับแต่ว่าบ้านเฮานี่สิบ่คือเฮ็ดบ่บ่เฮ็ดคือประเทศอิสราเอลหมายความว่า สิบ่ไอ เด็ดใบมันออกนะครับผมถ้าอยู่อิสราเอลนี่ที่ผมอยู่นี่ต้องเด็ดใบออกนะครับ นี่อันนี้ปลูกใหม่นะครับเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นยอดยอดใหม่นะครับนี่ นะครับเพิ่งยอดใหม่ โอ้ พอมีคนมาอยู่แล้วก็เปลี่ยนแต่ก่อนนี่หกเมตรนะครับนี่ นะครับแต่ก่อนนี่หกเมตรเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเมตรแล้วครับ นะครับเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวนะครับอ่าบ่มีลูกมีเมียนะครับ ลูกเมียเพิ่นก็เลิกลากันไปโดนแล้วนะครับ นะครับ บรรยากาศ ทางใต้ก็มีตัวนี้ นะครับอืมเพิ่นว่าสิเฮ็ดขุดคลองใส่ไก่ก็คือแบบนี้แหละครับจะได้เอาผ้ายางมาปูนะครับ อ่าฮะบรรยากาศ พี่ทางใต้พี่ก็มีอีกนะครับ เนื้อที่ยัง ไปได้อีกนะครับผมเนื้อที่ยังสามารถเบิกป่านี่ได้อีกนะครับนี่ก็เป็นป่าหน่อไม้นะครับผมเขาเอิ้นหน่อไม้อย่างหน่อไม้ไร่ป่ะนะครับ ครับนี่ปลูกมัน ปลูกกล้วยนะครับนี่ นะครับ ฝนตกลงมากับใครเนี่ยนะครับบางที่เพิ่นยอดไม้กับใครเนี่ย มาเลียวบ่เห็นบ่นี่นี่นะครับ อ่าแตงบ้านเฮานี่ดิครับ โอ้โหเป็นจะอยู่นะครับ อันนี้ อันนี้เลี้ยงมดแดงนะครับ อันนี้เพิ่นเลี้ยงมดแดงไว้นะครับนี่นี่ครับผมเลี้ยงมดแดงใช่มัน ไข่นะครับให้มันเป็นห้างนะครับเลี้ยงมดแดงเฮ็ดทุกอย่างนะครับอันนี้ก็ปลูกมันปลูกกล้วยนะครับ บรรยากาศนะครับอยู่ บ้านห้วยไร่นะครับที่จริง ที่จริงก็เป็นบ้านนาดอกไม้แหละนะครับแต่เพิ่นแยกมาเป็นอีก ชื่อหมู่บ้านหนึ่งคล้ายๆกับ บ้านแม่เฒ่าผมนะครับคล้ายๆกับบ้านโนนเสาขวัญกับบ้านโนนแสนสุขนะครับอ่าบางบ่าวสกลมาอยู่กับเป็นบ้านโนนแสนสุขแต่ว่าส่วนมากสีเว้าเรื่องว่าบ้านโนนเสาขวัญว่าคนรู้จักนะครับอันนี้คือกันครับอันนี้บ้านนาดอกไม้ถ้าว่าบ้านนาดอกไม้ตำบลบงใต้นี่เพิ่นสิฮู้เลยนะครับนะครับ นี่นะครับผม ตำบล บ้านนาดอกไม้ตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับนี่เป็นเรื่องราว หน้าเพิ่นก็มาอยู่นี่ได้ บ่แม่นสิ จักปีละเดี๋ยวสิผมผมสิไปถามเพิ่นนะครับผมก็เพิ่งมากลับมาผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นมาอยู่ดนแล้วบ่นะครับอันนี้ก็ เฮ็ดเป็น ระบบสายน้ำหยศคือกันนะครับ แต่ว่าเรื่องราวของน้ำนี่บ่รู้ว่าเพิ่นเอาน้ำมาแต่ไสนะครับที่สิมา ให้มันเป็นระบบน้ำหยศนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปถามเพิ่นนะครับว่า มาอยู่ได้จักปีแล้วนะครับเพราะว่าผมก็ยังบ่บ่เคยถามเพิ่นจักเทื่อนะครับ หน้าหน้าผมนี่แหละครับโอเคครับ เดี๋ยวผมไปถามเพิ่นก่อนครับบัตรนี่ อ่าเดี๋ยวให้ซาดเบิ้ง อ่าปาล์มนะครับผมปาล์ม อันนี้มันก็จะปลูกที่แน่นะครับนะครับเพราะว่ามาซื้อดินต่อเพิ่นนะครับต่อข้าเจ้านะครับผม มันก็เลยจะที่แน่นะครับเรื่องราวของปาล์มนะครับผม มันก็จะที่แน่ไปเดี๋ยวจะพาไป ถามเพิ่น ถามหน้านะครับ ว่า เพิ่นมาอยู่นี่ได้ จักปีแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ อยู่ผู้เดียวนะครับ <laughs> เฮ็ดผู้เดียวอยู่ผู้เดียวก็เลยสิ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็ เอาไม้ขึ้นแล้วบ่ฝนตกนี่ฮะ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ อยู่แบบ พออยู่พอกินนะครับพอเพียง โอ้งามตัวละอันบักแตงก็ได้เนาะ น้ำใส่น้ำยศเอาน้ำใส่น้ำนี่มาเปิดไป
อืม
อ๋อ ถ้าเต้ยมาอยู่ได้ ปีบ่บ่
อืม
ยังบ่ฮอดปีบ่
อืมบ่ปีใหม่น่ะ
มาปีใหม่ก็ ปีใหม่จังสิฮอดปี แม่นบ่
อืมห้าเดือน
โอ้เพิ่งได้มาห้าเดือนเปลี่ยนไปหลายเติบเลย ปลูกนู่นนี่นั่น ตอนตอนตอนบวชนะเต้ยบวชได้จักจักพรรษาจักปี
ห้าปี
บวชห้าปี
อืม
บาท บวชได้ห้าปีนะครับแต่ว่ามาอยู่นี่เพิ่งมาอยู่ประมาณห้าเดือน นะครับก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
บักแตงสามสิบมื้อ
ก็ใหญ่แล้ว
ได้กินไหมสามสิบแปดมื้อ
อืม แม่นอยู่ดอก อยู่สมัยอยู่อิสราเอลก็ปลูกแต่บักแตงนี่แหละแต่ว่าบ้านเฮานี่เขาสิบ่เอาออกข้างใต้อยู่อิสราเอลเขาสิตัดออกหมดเลย
สามสิบมื้อ
ตัดแทงใต้ให้มันเปลี่ยนนะใบหลีออกหมด
อันนี้กะลิมันกะลิออก
หลีหลีออกกันกันวะ
แต่เก้ากะลิตัดออกอยู่ที่แรกว่าสิตัดออก แหนงที่สามตัดออกให้มันแตง
อืม
<coughs> แม่งเก็บไปโดน
แม่นแต่ว่าถ้าบ่ตัดก็เน้นปริมาณแต่ว่านานใหญ่แล้วมันสิดกโพด
มันน้อย แหนงขึ้นมาน้อย
<laughs> แม่นอยู่ดอกนี่มาครับบักแตง มีฮอดบักถั่วบักถั่วก็ปลูกก่อน
นี่ไงชุดไม่สวยด้วย
นี่ครับนี่แตงนะครับ
มันน้อยบ่งาม
อันอันที่อันอันที่อัน เป็นรูมเป็นรูมสายน้ำยศไหมนั่นคือยอดไปแล้วบ่
ยอดได้ยอดวัน
ยอดว่านนี่อ๋อโอเคครับ
ยี่ยี่สิบสี่เดือนหน้าได้กินหน่อย
อืมนะครับ
เดือนเดียว
เดือนเดียวนะครับเรื่องราวของบักแตงนะครับ นี่ก็
ปลอดสาร
ปลอดสารพิษ <laughs> ครับเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวนะครับอยู่ผู้เดียว
เอ็มซี
ครับ อยู่ผู้เดียว
น้องไก่ละ
ก็เลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเฮ็ดผู้เดียวนะครับหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำกันนี่แหละ บ้านบ้านอีสานบ้านเฮานะครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาขนาดแท้เลยนะครับ นี่ครับ ครัวคือก็ประมาณนี้แหละครับนะครับ เอา
ต้มข้าวให้หมา
กำลังต้มข้าวให้หมานะครับเลี้ยงเลี้ยงไว้สองตัวนอนอยู่นะนะครับ
หมาพามเนี่ย
<laughs> มาพาน โอเคครับบัดนี้ คลิปนี้บ่าวสกลกะสิ ขอลาไปก่อนเพราะว่าต้องได้เข้าไปเฮ็ดธุระอยู่ในสว่างอีกนะครับ อันนี้ก็สิห่างจากสว่าง ห่วย บ่แม่น จักหลายโลอยู่เด้นะครับ เป็นเกือบยี่ยี่สิบโลอยู่นะครับ น่าจะได้อยู่ยี่สิบโลโอเคครับ คลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะครับผม อ่าสรุปแล้วก็ ไปไสนะครับเฮ็ดงานอยู่ไสคิดว่าอยู่กรุงเทพกรุงไทยต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะครับ พอได้มาใช้ชีวิตแบบนี้มันก็สิมีความสุขนะครับ ถ้าไผ ปลงได้ในเรื่องราวของใช้ชีวิตในเมืองนะครับ พอมาได้มาใช้ชีวิตอย่างนี้นะครับก็ เบิ่งแล้วเพิ่นก็สิมีความสุขนะครับ ขนาดเพิ่นอยู่ผู้เดียวนะครับนี่ นะครับ เพิ่นก็เฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยโอเคครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ